Google เปิดเผยข้อมูลกรณีรัฐบาลต่างๆจากทั่วโลกเรียกร้องให้เซ็นเซอร์เว็บไซต์อย่างเป็นทางการครั้งแรกโดยพบว่ามีคำสั่งจากรัฐบาลไทยให้ถอดคลิปออกจากเว็บไซต์ YouTube กว่า149คลิปเพราะมีเนื้อหาเข้าข่ายหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยซึ่งรัฐบาลไทยให้เหตุผลว่าเป็นการกระทำที่ผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา112หรือกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ อย่างไรก็ตาม Google รายงานว่าสามารถปฏิบัติตามคำเรียกร้องของรัฐบาลไทยได้เพียงร้อยละ70เ,เท่านั้นหรือประมาณ104คลิป กูเกิลอย่างรายงานอีกว่าตั้งแต่เดือนกระกฎาคมถึงเดือนธันวาคม2554กูเกิลได้รับคำสั่งสารจากทั่วโลกกว่า461คำสั่งซึ่งครอบคลุมจำนวนคลิปใน YouTube กว่า6,989คลิปซึ่งกูเกิลทำตามคำสั่งดังกล่าวเพียง1 6 8หรือคิดเป็นจำนวน640คลิปเท่านั้นนอกจากนี้กูเกิลอย่างยืนยันจุดยืนของบริษัทที่ว่าจะถอดคลิปออกทันทีหากเข้าข่ายการละเมิดลิขสิทธิ์เท่านั้นเพราะกูเกิลเห็นว่าเป็นสิ่งที่ผิดจริงและไม่เกี่ยวกับการจำกัดสิ ที่เสรีภาพในการแสดงออกของผู้ใช้งานเว็บไซต์ซึ่งจากสถิติพบว่าในคำร้องให้ถอดคลิปใน YouTube เพราะข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์นั้น Google ทำตามคำร้องได้กว่าร้อยละ97 ทั้งนี้นายโดโรธีโชวเจ้าหน้าที่อาวุโสวิเคราะห์นโยบายของ Google สแสดงความกังวลด้วยว่าขณะนี้เสรีภาพในการสแสดงออกของประชาชนกำลังถูกจำกัดอย่างหนักจากรัฐบาลทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากมีประเด็นการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอาทิคลิปสุนทรพจน์ทางการเมืองจากฝ่ายตรงข้ามของรัฐบาลหรือการวิาพากษ์วิจารณ์สถาบันหลักในสังคมเช่นสถาบันพระมห ah ากษัตริย์เป็นตน้น ซึ่งสิ่งที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่งก็คือการเรียกร้องจากรัฐบาลประเทศตะวันตกที่ปกครองตามระบอบเสรีประชาธิปไตยอาทิประเทศอังกฤษที่เรียกร้องให้มีการลบบัญชีผู้ใช้5บัญชีเพราะต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายทั้งนี้ Google ต้องการให้การเปิดเผยข้อมูลการเซ็นเซอร์ดังกล่าวเตือนใจให้ประชาชนตระหนักถึงการสกัดกั้นสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทางความคิดจากรัฐบาลที่กำลังเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบัน